มีตราสารทุนมากเกินไปนะ ควรจะมีเนี่ย 65% ปรากฏว่ามีไปถึง 76% ไม่มีสินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งเราควรจะมีทองคำในช่วงที่ผ่านมาซึ่งบวกเยอะมาก ขาดทุนลึกแค่ไหนตัวที่ลึกสุดใจเนี่ยลบไป 42% ต้องฟื้น
ครับ
72% ถึงจะเท่าทุน กลุ่มหุ้นจีนนะครับ มีอยู่ 3 กองนะ ซ้ำซ้อนขาดทุน 3 กองเลย หุ้นจีนเนี่ยถ้าตามคำแนะนำของ Treasurist บวกขึ้นมาในช่วงปีที่ผ่านมาหลาย 10% แต่ลูกค้าหลายท่านยังขาดทุนอยู่ลึกๆเลยนะครับ ก่อนที่จะมาเจอเรา การลงทุนเนี่ยมันมีจุดสำคัญคือต้องถูกกาละแล้วก็เทศะด้วย
อู่ซ่อมพอร์ตวันนี้ก็มาถึง EP ที่ 76 แล้วนะครับ เป็นพอร์ตของคุณเซียนครับ พี่เก่งครับ มาเล่ารายละเอียดพอร์ตของคุณเซียนกันเลยดีกว่าครับ
คุณเซียนเนี่ยอายุ 47 ปีนะครับ life stage เนี่ยจึงอยู่ในระดับ 4 นะปานกลาง ค่อนสูง แล้วก็มาทำ suit test รับความเสี่ยงได้ระดับ 4 เช่นกัน รับความเสี่ยงจากสินค้าโภคภัณฑ์ก็ได้ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนก็ได้เช่นกันนะครับ ก่อนที่จะดูรายละเอียดข้างในกันเนี่ยมาวิเคราะห์โหงวเฮ้งพอร์ตพินาศกันก่อนนะครับก็ได้ไป
ครับ
5 โหงวเฮ้งเช่นเคยนะครับ
ครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมว่าทำไมถึงต้อง 5 ทุกตอน เพราะว่าเป็นอาการของคนที่มาเข้าห้องฉุกเฉินแหละ ถ้าอาการไม่หนักนะครับ อาการไม่ครบเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมาหรอก พอครบแล้วเนี่ยก็เลยต้องมาถึงมือเราให้ช่วยดูนะครับ ข้อแรกเนี่ยจัดพอร์ตตามความเสี่ยงหรือเปล่า มีตราสารทุนมากเกินไปนะ ควรจะมีเนี่ย 65% ปรากฏว่ามีไปถึง 76% นะครับ ก็เยอะเกินไป ข้อ2เนี่ยมี asset class ครบไหมนะครับ ไม่มีสินค้าโภคภัณฑ์ ถ้าใครจำได้ใน EP ก่อนหน้าก็ไม่มีสินค้าโภคภัณฑ์เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราควรจะมีทองคำในช่วงที่ผ่านมาซึ่งบวกเยอะมาก ก็ไม่มีก็น่าเสียดาย การกระจาย asset class เหมาะสมหรือเปล่านะครับ กลุ่มตราสารทุนเนี่ยยังกระจุกอยู่ในหุ้นเอเชียนะครับ ก็เป็น regional bias นะครับมีทั้งจีน
อืม
มีทั้งไทยเนี่ยกินสัดส่วนเยอะมากเลยนะครับ เยอะเกินไปไม่ได้มีการไปที่สหรัฐ ไม่มีไปที่หุ้นเทคอย่างน่าเสียดายนะครับ
ครับ
ข้อ 4 นะครับจำนวนกองซ้ำซ้อนหรือเปล่า หุ้นไทย 2 กองข้างในซ้ำซ้อนกัน หุ้นจีน 3 กองข้างในก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับเป็นภาระในการดูแล
อืม ครับ
ข้อ 5 มาอีกแล้วครับน้องสมาร์ทขาดทุนลึกแค่ไหนนะครับ
ครับ
ตัวที่ลึกสุดใจเนี่ยลบไป
อืม
42% นะครับ
อืมครับ
ต้องฟื้น 72% ถึงจะเท่าทุนครับ
พี่เก่งยกตัวอย่างกองทุนในพอร์ตนี้หน่อยครับผม
มีอยู่ 12 กองนะครับ ถ้ายกมาหมดคงจะยาวนะ แล้วเอากลุ่มที่ซ้ำซ้อนกันเยอะๆ
อืมครับ
ตัวอย่างแรกก็คือกลุ่มหุ้นจีนนะครับ มีอยู่ 3 กองนะ ซ้ำซ้อน รวมกันเนี่ยมีสัดส่วนเกือบ 20% นะครับขาดทุน
ครับ
3 กองเลย กองแรกลบไป 10% อีก 2 กองลบไป 41 กับ 42% หุ้นจีนเนี่ยถ้าตามคำแนะนำของ Treasurist นะบวกขึ้นมาในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยหลาย 10% นะครับน้องสมาร์ทเนี่ยจริงๆอยู่หลังบ้านเนี่ยทำด้านข้อมูลให้กับลูกค้าอยู่แล้วด้วยครับก็จะเห็นว่าหุ้นจีนบวกกันมาสวยงามมากถือกันมาเป็นปีๆนะครับแต่ลูกค้าหลายท่านยังขาดทุนอยู่ลึกๆเลยนะครับก่อนที่จะมาเจอเรามันแปลว่าการลงทุนเนี่ยมันมีจุดสำคัญคือต้องถูกกาละแล้วก็เทศะด้วยนะครับอยู่ในหุ้นจีนเนี่ยถือว่าถูกเทศะแล้วคือถูกที่แต่ว่ามีเร็วไปหน่อยนะครับถ้ามีถูกเวลาเนี่ยจะไม่ขาดทุนลึกขนาดนี้เราก็กำไรด้วยนี่เรียกว่าเสียไปกลับเลยเสียไปกลับคือยังไงอยากให้เวลานิดนึงเพราะว่าเงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยอย่างกองหนึ่งเนี่ยที่ขาดทุนไป
ครับ ครับ
42% คุณเซียนลงไป 200,000 บาทนะครับถ้าวันนี้ยังไม่ลงทุนเลยนะ 200,000 บาทนี้ยังอยู่ครบแต่ว่าตอนนี้ขาดทุนไปแล้ว 84,000 น่าเสียดายนะครับแต่ถ้ายิ่งกว่านั้นเนี่ยเอาเงินก้อนนี้ลงทุนอย่างถูกกาละคือถูกเวลานะครับไปเข้าหุ้นจีนตอนที่เราแนะนำเนี่ยอาจจะบวกไปแล้ว 30% นะครับแทนที่จะขาดทุน 80,000 เนี่ยควรจะได้กำไรสัก 60,000 ไปแล้วแปลว่าถ้าเสียโอกาสตอนนี้คือไม่ใช่แค่ 80,000 นะครับแสนกว่าบาทครับนอกจากนั้นก็ยังมีหุ้นไทย2กองนะครับกองหนึ่งเป็นกองไทย ESG นะกำไรนิดหน่อยอีกกองหนึ่งเนี่ยเป็นหุ้นไทย RMF Set 50 นะครับขาดทุนไป 11% อย่างน่าเสียดายพอร์ตต้นทางนะครับมีเงินมา2ล้านเกือบ600,000 บาทขาดทุนไป 5% เกือบ 6% ไม่ได้เยอะแต่ไส้ในดราม่าไง
อืม
นะครับแล้วก็มีเงินมาให้ดูที่ปลายทางเนี่ยประมาณ2ล้าน4แสนกว่าบาทครับ
แสงสว่างปลายอุโมงค์เป็นไงบ้างครับพี่เก่ง
เห็นน้องสมาร์ททำตาแสบๆเพราะว่าแสงสว่างมันจ้าจริงๆนะครับเอาภาพรวมมาให้ก่อนคราวนี้นะครับทั้งหมด11กองนะเป็นเงินมาให้เราดูเนี่ย2,420,000
ครับ
กว่าบาทนะครับ1ปีย้อนหลังเนี่ยบวกไป 20% นะแล้วก็1เดือน3เดือนก็เป็นบวกสวยงามกลุ่มแรกครับคือตราสารหนี้นะ 20% แบ่งเป็น 13% กับ 7% โดยประมาณนะครับตัวเลขไม่ค่อยลงตัวเพราะว่าเป็นการสับเปลี่ยนมาจากกองต้นทางนะมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะครับเราทำให้ได้เต็มที่แต่อาจจะไม่ลงตัวเป๊ะๆแต่ว่าก็เป็นกองที่ผลตอบแทนที่ผ่านมาบวกสวยงามทั้ง2กองนะครับสินค้าโภคภัณฑ์ 9.9% เป็นกองทุนทองคำแบบ Hedge นะครับถือต่อไปอีกกองหนึ่งเป็นกองด้านอสังหา 5% แล้วก็กลุ่มใหญ่เนี่ยประมาณ 65% เป็นกองหุ้นที่กระจายลงทั่วโลกนะครับมีตั้งแต่หุ้นเทคทั่วโลกนะครับหุ้นสหรัฐหุ้นยุโรปหุ้นญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแถวนี้ก็มีหุ้นจีนหุ้นไทยยังมีนะแล้วก็หุ้นเวียดนามรวมทั้งหมด11กองครับย้ำอีกครั้งนะครับตัวเลขในตารางนี้เป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นไปแล้วจบไปแล้วนะครับจะสวยงามอย่างไรเนี่ยไม่ได้แปลว่าอนาคตจะได้แบบนี้นะครับแต่เรานำมาแสดงเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีทุกกองเนี่ยมีศักยภาพที่จะถือลงทุนต่อไปได้ตามคำแนะนำครับ
เข้าสู่ช่วงคำถามท้าย EP ครับผม วันนี้มี 2 คำถามเหมือนเดิมครับ คำถามแรกจากคุณปณิธานครับผม ถามว่าหากมีความกังวลเรื่องภาวะเงินเฟ้อ ควรจัดพอร์ตอย่างไรเพื่อป้องกันความเสี่ยง และสินทรัพย์ประเภทไหนที่ควรเพิ่มเข้าไปครับ
ปัจจัยเรื่องภาวะเงินเฟ้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็คงจะกลัวกันตอนที่เงินเฟ้อมันขึ้นแรงๆนะครับเงินเฟ้อต่ำๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประโยชน์กับการลงทุนอยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คงเป็นคำถามล่วงหน้าเพราะว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้อไทยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำไม่กี่เดือนเนี่ยยังติดลบอยู่เลยซึ่งมันก็สะท้อนได้ประมาณหนึ่งถึงมุมมองเศรษฐกิจในอนาคตนะว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเงินเฟ้อติดลบเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีเงินเฟ้ออยู่บ้างแบบที่จัดการได้ไม่สูงเกินไปเนี่ยดีที่สุดนะครับแต่ว่าคุณปณิธานถามว่าถ้ากลัวเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยต้องจัดการอย่างไรนะครับในกรณีที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นสูงมากๆเนี่ยสินทรัพย์ประเภทหุ้นนะครับหรือสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยอาจจะย่อลงมานะครับโดยเฉพาะหุ้นเติบโตหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะถูกเทลงมาเยอะนะครับอาจจะต้องปรับออกมามีตัวอย่างเช่นช่วงที่รัสเซียกับยูเครนเนี่ยเริ่มมีปัญหากันใหม่ๆนะครับช่วงนั้นเนี่ยเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเร็วมากนะครับราคาหุ้นเทคโนโลยีก็โดนเทลงมาถ้ามีคนช่วยแนะนำนะเราออกได้ตั้งแต่หัววันเนี่ยก็จะประหยัดเงินไปได้แต่ส่วนที่น่าเอาเงินไปเข้าในช่วงที่ภาวะเงินเฟ้อกำลังไล่ตัวขึ้นเนี่ยก็คือเป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นเพราะว่าตราสารหนี้เนี่ยมันจะมีผลตอบแทน2ส่วนคือจากราคาตราสารแล้วก็อัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วดอกเบี้ยหน้าตั๋วเนี่ยก็ได้อยู่แล้วแล้วแต่ว่ากองทุนเนี่ยจะซื้อตราสารอะไรเข้ามานะครับแต่ว่าราคาตราสารเนี่ยถ้าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นราคาตราสารจะลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงเงินเฟ้อเป็นขาขึ้นดูอายุคงเหลือของกองทุนให้ดีๆว่ายาวเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเงินเฟ้อขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงแล้วนิ่งแล้วเนี่ยเราสามารถปรับไปเป็นกองทุนตราสารหนี้ที่ระยะกลางถึงระยะยาวได้นะครับ
อืม ครับ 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 อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เพื่อให้ได้ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยหน้าตั๋วที่สูงเพราะว่าดอกเบี้ยสูงอยู่นะครับแล้วเวลาดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ยนะครับก็จะได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นจากราคาตราสารที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับสมการมาตรฐานนะดอกเบี้ยขาขึ้นราคาตราสารลดลงดอกเบี้ยขาลงราคาตราสารเพิ่มขึ้นครับ
คำถามต่อมาเป็นของคุณแพรวาครับควรแบ่งเงินสำรองฉุกเฉินออกมาจากพอร์ตการลงทุนเลยไหมแล้วเงินที่ยังไม่ลงทุนแต่เก็บไว้ในพอร์ตเนี่ยควรถือไว้ในกองทุนตลาดเงินหรือควรจะรอจังหวะลงทุนในกองทุนหุ้นดีครับ
คำถามนี้ก็เป็นการดูภาพรวมว่าควรจัดเงินอย่างไรนะครับซึ่งเราเคยแนะนำไปในตอนก่อนๆว่าควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยที่พร้อมใช้ได้ในลักษณะของเงินฝากออมทรัพย์นะครับอยากใช้เมื่อไหร่เนี่ยก็กดโอนกดถอนได้ทันทีนะครับอันนี้สำรองไว้จะเป็นสัดส่วนมากน้อยเท่าไหร่แล้วแต่แต่ละคนว่าชีวิตมีความตื่นเต้นไหมนะครับตื่นเต้นมากก็สำรองเยอะหน่อยไม่ค่อยตื่นเต้นก็สำรองน้อยๆหน่อยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นกองทุนตราสารหนี้นะครับที่อาจจะใช้เวลาถอนไม่นานนะที่บวก1อย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ ครับ อืม ครับ
มีสำรองไว้ได้เหมือนกันซึ่งสามารถอยู่ในการจัดพอร์ตโดยรวมก็ได้นะครับเพราะว่าในการจัดพอร์ตเนี่ยต่อให้มีระดับความเสี่ยงสูงสุดนะก็ต้องมีกองทุนตราสารหนี้ T+1 เนี่ยในสัดส่วนไม่น้อยอยู่แล้วใช้ส่วนนั้นแทนได้นะครับสามารถขายต่อออกมาจากเงินฝากได้เลยส่วนคำถามที่ว่าควรรอจังหวะลงทุนในกองทุนหุ้นหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะต้องแยกกันนะเพราะว่าเงินที่ใช้ฉุกเฉินเนี่ยกับเงินที่ใช้จัดพอร์ตเนี่ยอาจจะเป็นคนละส่วนกันนะครับส่วนที่ใช้ฉุกเฉินเนี่ยเราสำรองไว้
ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ ส่วนที่เราไม่ต้องฉุกเฉินเนี่ยใช้ลงทุนแบบจัดพอร์ตได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าจังหวะนั้นเนี่ยลงทุนกองทุนหุ้นได้นะครับ อย่างที่เราแนะนำจัดพอร์ตไปตามปกติเนี่ยก็มีหุ้นไม่เป็นไรครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 76 นะครับ ภาพรวมคือเป็นกองภาษีทั้งพอร์ตต้นทางนะครับ แต่ว่าได้รับโหงวเฮ้งพอร์ตพินาศครบๆทุกข้อนะครับ ต้องพาไปจัดใหม่ที่ปลายทางมีการกระจายลงทุนทั่วโลก แล้วก็ล้างตัวที่ขาดทุนลึกออกไปนะครับ ส่วนคำถามเกี่ยวกับเรื่องภาวะเงินเฟ้อนะครับ ก็มีวิธีการจัดการนะครับ ทั้งเงินเฟ้อที่กำลังไล่ขึ้นมาสูงๆนะครับ แล้วก็เงินเฟ้อที่ค้างอยู่ในระดับสูงเนี่ยมีวิธีจัดการต่างกันนะครับ อีกคำถามหนึ่งการดูเรื่องการสำรองเงินฉุกเฉิน แล้วก็เงินที่ไม่ฉุกเฉินเนี่ยควรจะจัดการมันอย่างไรนะครับ ก็ต้องแยกกันจัดการเงินฉุกเฉินเนี่ยต้องสำรองไว้ให้พอตามภาวะของแต่ละคนนะครับ ส่วนที่ไม่ฉุกเฉินเนี่ยจัดพอร์ตได้ตามปกติครับ
สำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการคำแนะนำจาก Treasurist นะครับ สามารถส่งรายละเอียดมาได้ในช่องทางที่แสดงในคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อเปิดบัญชีลงทุนฟรี และเริ่มลงทุนจริงตามแผนต่อไปครับ